ท่านผู้ชมครับ บุญรักษ์คลองมิ่งนะครับไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มวันนี้ให้ท่านดูไส้เดือน หลังฝนหยุดไป2 วัน ตอนนี้เมื่อวานตรงนี้มันผม มี คุณชลิตนะครับ จากโน่นแหละปักธงชัย มาซื้อไส้เดือนเป็น1 โลก็เลย เก็บให้ท่านเมื่อวานนะก็เลยโกยตรงนี้ออกมาเนี่ยตอนนี้มันเป็นอยู่เนี่ยโกยกลับโกยกลับ ยังไม่ได้นำกลับไปพวกนี้ความจริงเราต้องเอาไปผึ่งลมได้แล้วนะครับแต่ยังไม่มีเวลาทำเขา เอาไว้อย่างนี้ก่อนทีนี้ผมจะให้ท่านดูตัวเขา เห็นไหมครับ เนี่ยอยู่กับดินนะครับเนี่ยอยู่กับดินอยู่กับทรายนะฮะ เห็นไหมครับอยู่กับดินอยู่กับทรายเห็นไหมครับนี่ มันไม่ลงไปไหนเหรอมันก็ลงครับมันก็ลงไปในดินนี่แหละ แต่พอมีอาหารก็ขึ้นมาอีกนะครับตัวใหญ่ๆเลยพวกนี้เหมือนกัน นะต้องหาอุปกรณ์มาช่วยในเรื่องการโกยเนาะอันนี้ใช้มือก่อน เห็นไหมครับนี่ งามเลยครับไส้เดือนกลับมาแล้วพี่น้องเอ๋ย มือขวาด้วยนะเนี่ยความจริงมือขวามันต้องถือกล้องนะแต่วันนี้ไม่ทันเอามือซ้ายถือ เห็นไหมครับเนี่ยมันยังเหนียวอยู่ครับมันยังหนืดอยู่ ถ้าอย่างนี้ไม่เป็นไรหนืดแค่นี้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเหนียวมากกว่านี้เราไปโกยนะครับมันจะรัดตัวไส้เดือน มีโอกาสตายสูง นะ ตายสูงเลยเพราะว่าเขาขยับตัวไม่ได้ นะครับสวยงามเลยครับ อันนี้เป็นมูลนะครับเนี่ย พอเรามาโกยมันก็จะ กระจุยกระจายอย่างนี้แหละไม่ค่อยสวยงามแต่ก็ถือว่าเป็นมูลแล้วใช้ได้แล้วเนี่ยทำไว้อย่างนี้ไว้กลับมาจาก ไป ช่วยงานตัดกิ่งแต่งกิ่งให้คุณครูพรสิริวันนี้ที่ท่าช้างกลับมาก็จะมาทำโอเคนะครับท่านสนใจไส้เดือนมูลไส้เดือน 0818787089 สวัสดีครับ